สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่ นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะ มานำเสนอมารีวิวแล้วก็มาแบ่งปันให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รูปที่อยู่ด้านหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปภาพของหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ก็ในช่วง เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็นำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่หลวงพ่อนั้นได้มรณภาพนะครับได้มรณภาพไปก็นำความเสียใจมาสู่ลูกศิษย์นะครับ ทุกทั่วประเทศเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเอาวัตถุมงคลนะครับ ที่ถือว่ายังเก็บเอาไว้นะครับ มาแบ่งปันพี่ๆได้รับชมแล้วก็มาแบ่งบูชานะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็เก็บไว้เยอะเลยนะครับ หลายๆคนคลิปของผมก็มีคนเข้ามาดูตั้งแต่ปี หลักๆนี้จะเริ่มปี 63 นะครับ ก็เป็นสายหลวงพ่อพัฒน์เป็นหลักเลย วันนี้ก็ปี 2566 นะครับ ก็ 3 ปีผ่านไปก็ไวเหมือนโกหกนะครับ วัตถุมงคลในหลายรุ่นก็ยังเก็บเอาไว้นะครับ วันนี้ก็เอามาแบ่งบูชาเอามาให้พี่ๆหลายท่านได้รับชมกัน หลายๆท่านก็โอ้โหช่วงนี้ราคาก็ นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องของราคาของพระเครื่องของสายหลวงพ่อพัฒน์ช่วงนี้ เดือนธันวาคม 2566 นะครับ ก็ราคาก็เริ่มกลับมาคึกคักนะใช้คำว่าคึกคัก แต่ว่าราคาก็ยังไม่ได้กระโดดอะไรค่อนข้างสูงมาก แต่ว่า มีการ เช่าบูชากันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ ในแต่ละกลุ่มในแต่ละเพจในแต่ละเว็บไซต์ต่างๆ ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเผื่อหลายๆคนที่เคยเป็นลูกค้าเนาะสอบถามเพราะว่าเมื่อเช้าก็มีพี่ๆนะมาเหมามาอะไรก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลักหมื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา มาดูคลิปเก่าๆของผมเนาะก็เลย เห็นหลายๆคน กลับเข้ามาทักทายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยเช่าบูชากันตั้งแต่2 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับก็กลับเข้ามาก็เลยเราน่าจะเอามาดูว่าวัตถุมงคลตอนนี้เหลืออะไรบ้างเนาะ ก็เลยไปค้นตู้มานะครับไปค้นตู้มา ว่าเหลือรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็เหลือหลากหลายรุ่นเลยนะครับรุ่นที่ถามและถามว่ารุ่นไหนน่าเก็บอีกก็จะมีคำถามนี้ขึ้นมานะครับถ้าน่าเก็บหน่อยผมเชียร์ไว้ที่เจริญพรเนาะเจริญพรปี63เป็นหลักนะครับจะมีทั้งเจริญพรบนและเจริญพรล่าง นะครับถ้าเป็นเสมาผมก็ หลักๆอยู่2รุ่นนะครับก็คือเสมา8รอบกับเสมา100ปีนะครับแต่ว่าเสมา8รอบนี้ ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาแล้วนะเพราะว่าสู้ราคาไม่ไหวแล้วนะครับเหลือแต่เสมา100ปีนะครับรุ่นอื่นๆก็ลองลงไปเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ <laughs> ตอนนี้เหลืออะไรบ้างที่พอแบ่งปันหรือว่า แบ่งไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับก็เก็บไว้เช่าบูชาหรือว่าใครสนใจเพราะว่าเหลือสวยๆก็หลายรุ่นเลยอย่างเช่นแบบมีตลับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นรุ่นไหนกันบ้างนะครับที่สายหลวงพ่อพัฒน์ ที่ผมยังเหลืออยู่เพราะว่าหลายๆคนทักเข้ามาก็เลย เราน่าจะทำคลิปลงไปดีกว่านะครับอาจจะได้ดูหลายๆคนเนาะเผื่อใครยังชอบยังสนใจนะครับก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับที่ไม่ได้อยู่ในบนหน้าจอตรงนี้ก็ยังมีนะครับ ดูที่ตัวแรกก่อนเนาะที่เป็นตลับรับรองนี่เผื่อใครไม่ทราบนะครับอันนี้คือเป็นตลับ ของคุณป๋องนะครับคุณป๋องนะครับแกรุ่นไหนที่แกสร้างก็จะมีตลับพวกนี้เป็นหลักนะครับนี่ครับจะสวยก็คืออยู่ในกล่องรับรองนะครับเป็นสถาบันรับรองนะครับอันนี้เป็นรุ่นไตรมาสนะครับเป็นรุ่นไตรมาสปี63นะครับนี่ไตรมาสปี63ก็เช่ามาปี63นะ เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์เสมาวัดหนังนะครับก็คือ แกะพิมพ์ให้มันคล้ายๆเหรียญเสมาของวัดหนังแต่ว่าตรงกลางจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็จะมี2เนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณกับ เนื้อทองแดงพลายเงินนะครับก็ราคาหลักร้อยนะครับอันนี้นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นกระจกใสนะครับนี่ครับ สวยนะครับอันนี้คือเก็บแบบระยะยาวหรือว่า อนาคตได้นะเพราะว่ามีเป็นแบบตลับรับรองเนาะก็สามารถเก็บแบบ ระยะยาวการเช่าหาอนาคตก็จะอาจจะมีรูปแบบเนาะรองรับนี่พวก QR code ต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆนะครับ ไตรมาส63ก็จะมีนี่กล่องถ้าเป็นชุดทั่วไปก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้นะครับนี่ครับรุ่นไตรมาส63ผมนี่เช่าตั้งแต่วันพระออกเลยนะรุ่นนี้นะครับเช่ามาตั้งแต่วันพระออกนะครับ จะมีทั้งหมด5พิมพ์นะรุ่นนี้จะมีทั้งหมด5พิมพ์เมื่อกี้เป็นพิมพ์เสมาวัดหนังนะครับผมก็จะเลือกบางส่วนที่สวยๆเนาะเก็บไว้นี่อันนี้ก็เก็บไว้ตั้งแต่นู้นเลยครับ3ปีแล้วนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นเนื้อผมชอบโซนทองทองเนาะอันนี้ก็จะเป็น พิมพ์นั่งพานนะเขาเรียกว่าพิมพ์นั่งพานนะครับก็นี่ครับเหมือนเกจิทั่วไปแต่ว่าความสวยจะอยู่ตรงสีทองเพราะว่าเนื้อจะเป็นเนื้อชุบทองโบราณสีเขาจะฉ่ำมากนะครับสีทองออกฉ่ำมากใส่กรอบมันจะสวยมากนะองค์นี้นะครับเพราะว่า ยาแดงด้วยนะครับยาแดงก็เรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับใครที่ มีธุรกิจต่างๆเนาะก็เช่าหาบูชาได้นะครับนี่ชุบทองโบราณนะครับสวยงามเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีอีกแล้วนะครับรุ่นนี้โอ้โหนะไตรมาส63นะสวยนะตอนนี้ตอนราคาแรงๆโอ้โหเช่ามาหลายพันเลยนะตอนนี้ราคาก็ทรงๆตัวแล้วนะครับอันนี้เป็นไตรมาส63เหมือนกันแต่ว่าเป็นชุบทองโบราณเนาะถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็จะมีไตรมาส63อันนี้เป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมเนาะห่วงเชื่อม จะเป็นถ้าใครเช่าพระเก่ามาก็ตามรอยหลวงปู่ทิมนะ ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับจะคล้ายๆบล็อกจะพยายามทำให้คล้ายๆแกะพิมพ์ให้คล้ายเหรียญหลวงปู่ทิมนั่นเองพูดง่ายๆแต่ว่าก็ไม่ได้ 100% นะครับ พวกยันพวกอะไรก็จะต่างกันแต่ว่ารูปลักษณ์จะเป็นห่วงเชื่อมโบราณตรงห่วงนี่จะเป็นนวะนะครับเนื้อนวะนะครับเชื่อมแบบโบราณเลยนะครับอันนี้จะเป็นสังเกตดูนี่ครับจะใช้การเชื่อมแบบโบราณ จะหาค่อนข้างยากนะอันนี้ผมเก็บไว้นะครับเพราะว่าผมมองว่ามันคลาสสิกดี <laughs> มันเป็นแบบโบราณอ่ะอันนี้คือเป็นยุคแรกๆเนาะเป็นยุคเหรียญแต่ว่าเขาทำให้เหมือนยุคแรกๆนี่ครับจะเป็นห่วงเชื่อมโบราณเลยนะเพราะปกติทุกวันนี้ห่วงก็จะเป็นห่วงทั่วไปใช่ไหมครับห่วงเหรียญนี่ครับเลขสวยนะเลข155ตัวเหรียญจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาทนี่นะครับ แต่ตัวห่วงนี่จะเป็นเนื้อห่วงนวะนะครับตัวนี้นะครับก็เก็บไว้นานเลยนะครับอันนี้ก็เก็บไว้นะครับนี่สวยๆนะครับใครชอบพิมพ์ห่วงเชื่อมโบราณนะครับอันนี้ มีรุ่นไหนอีกอันนี้เป็นแบบ ยังไม่แกะซีลอันนี้ก็จะสร้างเยอะหน่อยรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับราคาก็จะเบาหน่อยนะครับอันนี้ ก็เช่ามาตั้งแต่แรกเลยนะครับอันนี้ยังไม่แกะซีลเลยก็เก็บไว้นะครับไปให้ลูกค้ารุ่นหรือว่าจะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ที่ผมเก็บ แบบไม่แกะซีลก็จะมีเหลือแค่2รุ่นนี้นะครับรุ่นอื่นไปหมดแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหเก็บไว้ในกล่องแบบนานมากเลยนะอันนี้ <laughs> เพิ่งแกะออกมาแล้วนะไปหามาเพราะว่าลูกค้าถามทักเข้ามาเยอะก็เลยนะครับอันนี้เป็นแบบเป็นรุ่นเนื้อเองนะครับเป็นรุ่นเองเนื้อเงินเนื้ออะไรก็ตามใบรายการหรือใครอยากได้ใบรายการก็ติดต่อสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับ สายเจริญพรอันนี้จะเป็นเจริญพร3นะครับเจริญพร3นี่น่าเก็บเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าคนนิยมนะครับ คนนิยมจะมี ถ้าพูดง่ายๆนะผมว่าก็มีแค่เจริญพรปี63กับเจริญพร3เจริญพร3จะออกปี65นะครับปี65นะครับจะเป็นรุ่นที่คนนิยมนะครับ ถ้าสายเจริญพรนะเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาเก็บสายนี้นี่ครับเนื้อทองฝาบาทนี่จะมี4รูปแบบนะครับก็คือเป็นแบบขอบเจริญพรกับแบบขอบเรียบ เดี๋ยวผมขออธิบายเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาสายเจริญพรของหลวงพ่อพัฒน์นะ นี่นะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูมันจะมี2แบบนะครับเจริญพร3นะ จะมีอยู่2แบบแต่ว่า จะอธิบายยังไงล่ะก็คือจะเป็น4เป็นแบบบนกับล่างอ่ะพูดง่ายๆเป็นสแบบนี้อันนี้จะเป็นเจริญพรล่างเห็นไหมครับเจริญพรล่างเหมือนกัน จะมีทั้งแบบขอบเรียบอันนี้ฝั่งซ้ายมือเรียกว่าขอบเรียบฝั่งขวามือเรียกว่าแบบขอบเจริญพรเนี่ยเพราะว่าตรงขอบเขาจะมีเจริญพรด้วยอย่างนี้นะครับแต่ขอบเรียบตัวนี้จะพิเศษหน่อยจะเป็นเนื้อชนวนนะเนื้อมหาชนวนนะครับตัวนี้เป็นชุดกองบุญนะครับกองบุญเนื้อมหาชนวนนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาททั่วไปนะครับเป็นแบบขอบเจริญพรนะอันนี้ก็เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาสายเจริญพรว่าถ้าสายเจริญพรแล้วน่าจะเก็บรุ่นไหนล่ะของหลวงพ่อพัฒน์นะก็แนะนำเจริญพรปี63ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เจริญพร3นะครับ แล้วบนกับล่างอันไหนจะราคาสูงกันนะครับเจริญพรบนจะสูงกว่านะครับปี63เจริญพร3ก็เหมือนกันนะครับเจริญพร3ปี65ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นตัวบนนี้จะราคาสูงนะราคาก็หลักพันเลยนะถ้าเป็นมหาชนวนจะเป็นชุดกองบุญนะครับอันนี้นี่ครับชุดกองบุญจะเป็นแบบนี้นะครับ กองบุญผ้าป่าสามัคคีนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นนี่ครับตรงนี้ครับนี่ครับกองบุญจะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับถ้าเก็บสติกเกอร์ไว้นะแต่บางคนเขาก็จะแกะแบบลอกออกก็มีนะก็ต้องดูแล้วแต่คนเก็บเนาะแต่นี่คือเก็บมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดกองบุญนะครับชุดกองบุญ ถ้าเป็นกล่องทั่วไปก็จะเป็นกล่องแบบประมาณนี้นะครับเจริญพร3นี่นี่จะเป็นเจริญพรบนเห็นไหมครับนี่ บนถามว่าตอนนี้บนผม ของปี65เนี่ยผมเหลืออะไรบ้าง ผมเหลือแต่เนื้อทองแดงนะน่าจะเหลือประมาณ3หรือ4เหรียญนี่แหละครับ นะเผื่อใครสนใจนะแบบบนนะ แบบมีขอบด้วยนะนี่ครับ ผมเหลือเฉพาะเนื้อทองแดงนะตอนนี้เผื่อใครสนใจนะครับยังสวยๆนะแต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าเจริญพรล่างนะอันนี้ผมพูดราคาให้ฟังก็คือแพงกันตั้งแต่วันพระออกแล้วแหละ <laughs> นะบนนี้เขาจะแพงกว่าตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับตั้งแต่วันช่วงพระออกเลยดังนั้นนะครับสายเจริญพรก็แนะนำเก็บก็ประมาณนี้นะครับเจริญพรปี63กับเจริญพรปี65ซึ่งเจริญพรปี65เนี่ยเขาเรียกว่าเจริญพร3นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูรุ่นต่อไปนะครับนี่เจริญพร3เหลือแค่องค์เดียว <laughs> ตอนนี้เหลือแค่องค์เดียวจริงๆนะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเป็นเนื้อพลายเงินขอบเรียบนะ อันนี้จะมี3พิมพ์นะเจริญพรล่างปี63เขาเรียกว่าเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนั่นเองนะครับเจริญพรแต่ผมจะหามาอีกนะรุ่นนี้เพราะว่า ผมชอบนะรุ่นนี้ผมค่อนข้างรู้สึกชอบกับ ปีเจริญพรบนด้วยนะครับเจริญพรบนกับเจริญพรล่างแต่เจริญพรบนในราคาจะค่อนข้างสูงแต่ตัวนี้ยังพอเช่าหากันได้นะครับหลักร้อยปลายๆหรือพันต้นๆนะครับ ตัวนี้ราคาก็ยังเช่าหากัน ไม่ถึง 2,000 นะครับตัวนี้นะณราคาปัจจุบันนะครับก็ นี่ครับเขาเรียกว่าเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนก็คือสร้างอาคารอนุบาลนะครับวัดโคกเดือที่จริงเขาจะมีสายคาดนะรุ่นนี้แต่ว่านี่ครับเขาแกะออกนะครับรุ่นเจ้าของเดิมแกะออกไปแล้วนะอันนี้ผมก็เช่าต่อมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นเจริญพร2นะพูดถึงเจริญพร2ก็ความนิยมก็จะน้อยหน่อยนะครับเจริญพร2เพราะว่าเต็มองค์นะอันนี้เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับเผื่อใครสนใจนะราคาก็ ประมาณเลท 2,000 นะครับ 2,000 นิดๆนะครับนี่ครับงอทอนะงอทอก็คือเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับก็เผื่อใครสนใจนะครับอันนี้เป็นเจริญพร2ความนิยมก็จะน้อยหน่อยขนาดเนื้อเงินหน้าทองคำก็ยังหลัก 2,000 เลยเนาะนะอันนี้ก็จะไปเป็นเลื่อนสมณศักดิ์อันนี้คือแบบ เป็นลุ้นเนื้อใช่ไหมครับอันนี้คือลุ้นออกมาแล้วอันนี้ผมก็เก็บเนื้อบนๆไว้เหลือเหรียญนี่แหละเหลือเหรียญเดียวที่สวยนะผมว่า เลื่อนสมณศักดิ์โอ้โหอันนี้เป็น เนื้อนวะลงยาจีวรนะครับ น่าจะ1ลังน่าจะเจอแค่ เหรียญหรือ2เหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดนะในใบรายการนะอันนี้ผมเก็บไว้นานมากเพราะว่าผมชอบนวะนี่ครับผมชอบตรงการลงยาพัดยศด้านหลังด้วยนะครับเนื้อนวะนะครับอันนี้ นวะนี่นะครับตัวโค้ดเขาก็จะมีด้านหลังนะครับนี่ครับ นวนะครับนี่ครับตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือตรงนี้นะครับนวก็คือนวะนั่นเองนะครับ นวะลงยาดูการลงยาสวยครับลงยา ตัวพัดยศนะครับนี่ พัดยศแล้วก็ลงยาจีวรถ้าใส่กรอบก็สวยครับองค์นี้นะครับนี่ครับเข้มๆแบบ เหมือนเหรียญยุคเก่านะครับนะนี่ค่อนข้างสวยเลยเป็นครึ่งองค์แบบ เลื่อนสมณศักดิ์หรือใครที่สายราชการเนาะรับราชการเลื่อนยศตำแหน่งใครเป็นหัวหน้าต่างๆก็มอบให้กันได้นะครับตัวนี้เหลืออีกนะรุ่นสุดท้ายนะครับวันนี้ที่เอามาให้ชมนะครับก็คือ เสมา100 ปีนะครับนี่เสมา100 ปีนะครับก็ วาระก็คือหลวงพ่ออายุครบ100 ปีนั่นเองนะครับ ก็ออกปี64นะปี64เลยในช่วงที่หลวงพ่ออายุครบ100 ปีนี่ครับผมก็จะเก็บไว้ มีบางเนื้อนะครับตัวนี้น่าจะเป็นนวะนะครับเข้มๆแบบนี้ นี่นวะโค้ดนอหนูจะอยู่ด้านบนเลยชอบนะครับ ชอบแบบนวะ <laughs> เข้มๆดำๆเลยนะเข้มๆดำๆแบบนี้นะครับน่าจะ นวะลายเสือด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนี่ น่าจะเหลือองค์หนึ่งนะครับนวะลายเสือนะ นี่ครับโอ้โหนะ ใช่ไหมเนาะนี่เก็บไว้นานจนลืมเลย <laughs> อันนี้ก็นวะเหมือนกันนะครับนี่ครับโอ้โหนะ นี่ครับ สวยๆนะเนื้อนวะนะครับแล้วก็จะมีเนื้อล่างๆก็น่าจะมีนะครับเป็นเนื้อแบบ ทองฟ้าบาทนะครับทองแบบนี้อันนี้ก็จะหลักร้อยนะครับหลักร้อยแต่นวะเนี่ยน่าจะพันอัพอยู่แล้วนะครับ หลักพันอัพอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนเช่าหากันอีก 3-4 พันเลยนะครับนวะช่วงที่พระออกใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นไพลพวกลงยาจีวรก็สวยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่หลักร้อยนะครับไอ้เช่าหากันหลักร้อยนะครับสำหรับ เสมาร้อยปีนะครับก็จะมีอยู่2พิมพ์แต่ด้านหลังจะเป็นแบบหลังยันกับหลังพัดยศนะครับอันนี้ก็จะมี2แบบถ้าใครจำได้นะ เช่ากันมาโอ้โหนะแล้วเหลืออีก ไม่กี่รุ่นนะครับที่ไม่ได้เอาลงมาตอนนี้ก็ไปค้นมาเลยนะพี่อันนี้คือไปค้นมาเพราะว่าเก็บไว้นานแล้วนะครับสายหลวงพ่อพัฒน์ผมก็เก็บไว้นะครับเผื่อใครสนใจเนื้อไหนก็แคปนะครับแอดไลน์มาแล้วก็ทักทายมาสอบถามราคาเพิ่มเติมก็ได้หรือแบ่งบูชาตัวนี้ถ้าอยากได้ผมก็อยากเก็บสายเจริญพรเนาะที่ราคาพอแบ่งปันกันได้ก็ นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับใครสนใจรุ่นไหนก็ ID Line นะครับสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับเพราะว่า ต่อไปก็จะเป็นพระเก่าแล้วนะอันนี้เราเช่ากันตั้งแต่ยุคแรกเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นพระเก่านะครับ สนใจสอบ เช่าหาบูชานะครับแอดไลน์ ID มาได้ตาม QR code หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ ID Line ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเรียนสายภูพานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ